สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องของขวัญเช่นเดิมนะคะ วันนี้น้องขวัญของขวัญจะมีรูปมาโชว์ว่าน้องของขวัญวาดเองและระบายสีเอง เป็นงานปาร์ตี้ของเด็กคนนี้ค่ะ จะเล่าเรื่องของเด็กคนนี้ให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เด็กคนนี้เป็นวันเกิดของเขา เขารอเพื่อนมาตั้งนาน แต่ไม่มาสักที สุดท้ายก็มาคนหนึ่งบอกเพื่อนเพื่อนเพื่อนปาร์ตี้เนี้ยน่าสนุกดีนักเพื่อนคนแรกมาพร้อมพูดพร้อมยื่นยื่นยื่นของขวัญให้เพื่อนคนนี้ เพื่อนคนนี้บอกขอบใจแต่ว่าทำไมไม่มีคนมาปาร์ตี้นี้เลย เพื่อนคนนี้บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาไม่นานห้านาทีผ่านมา ก็มาแล้วจริงๆ จากนั้นทุกคนก็ยื่นของขวัญเยอะมากให้เจ้าของวันเกิดจากนั้นก็ปาร์ตี้ฉลองกันดีใจเยอะแยะเลย จากนั้นก็กลางคืนสี่ทุ่มแล้ว เขาบอกเฮ้ยเขาหาว แล้วเขาก็นั่งตาซึมซึมพลางหาวทุกทีตอนกลางคืน จากนั้นเพื่อนๆก็บอกกลับบ้านแล้วนะลาก่อน กู๊ดไนท์กันทุกคนแล้วก็ตอนปาร์ตี้จบน้องเจ้าของวันเกิดก็หลับไปเลยบนห้องนอนของเขา ตื่นมาเขาก็ไปเปลี่ยนชุดกลับอย่างเก่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเด็กๆควรอย่านอนตื่นสาย ไม่นั้นวันนี้ที่เอาชุดมาใส่เป็นวันเรียนด้วย ตื่นแปดโมงไม่ทันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ